พูดหน่อยสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีสบายดี
ค่ะวันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ประเทศลาวนะคะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะวันอาสาวันเข้าพรรษานะคะมาทำบุญที่ประเทศลาวเนาะจุดประสงค์นะคะทำไมถึงมาประเทศลาวเนาะด้วย เป็นวันอาสาแล้วก็เป็นวันเข้าพรรษานะคะที่คุณอยากมาไหว้กราบไหว้นะคะพญานาคที่ดินแดนประเทศลาวนะคะแล้วก็ฝั่งไทยในพรุ่งนี้แล้วก็เพื่อมาขอพรนะขอพรเบิกทรัพย์ ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะคะที่สักลายมือกับหมอปุณไปแล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามคุณอยู่นะคะก็เดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะจ๊ะ
อันนี้พระธาตุหลวงครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างในนะครับ
ติดตามนะคะ
วันนี้หมอปุณเป็นสาวลาวครับ พอเดินทางมาถึงประเทศลาวแล้วนะครับทุกคนก็มา จับจองชุดนะครับเป็นคนลาวนะครับ แม่ค้าใจดีมากครับชุดหนึ่งนะครับราคา400นะครับ400ให้ยืมเข็มกัดให้ยืมผ้าสบายด้วยนะครับ
ไหนคะ
พูดหน่อย พระปังใส่ละ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ที่ พระนอนนะคะที่ประเทศลาวเนาะวันนี้ก็เป็นวันเข้า อาสานะคะพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะมากราบไหว้มาขอพรนะคะพระนอนนะคะก็มาถวายบุญก่อนระดับแรกนะคะตั้งใจมาถวายบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศลาวแล้วก็มาขอเบิกบุญเบิกทรัพย์นะคะที่ประเทศลาวนะคะ ก่อนเข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษานี้ก็นะคะเราก็จะอยู่ในการถือศีลนะคะ 3 เดือนนะคะ นุ่งขาวห่มขาวตลอด 24 ชั่วโมงนะคะงดเว้นเนื้อสัตว์นะคะ ก็วันนี้ก็มาถวายบุญแล้วก็มาขอพรให้กับตัวเองและก็ครอบครัวแล้วก็ให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรของหมอปุณทุกๆท่านให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป ก็ ผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ปุณก็ขอมอบขอส่งพลังบุญนี้ให้นะคะ ท่านไหนมีปัญหาติดขัดชีวิตอยู่นะคะ ขอพลังขององค์พ่อหลวงพ่อพระนอนนะคะ ที่ประเทศลาวส่งพลังให้กับทุกคนนะคะ มีเงินมีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไปพร้อมๆกันนะคะสาธุค่ะ
คุณมา
ลายเดียวกันเหรอคะ ลายนี้สวยไหม นี่เราอยู่ที่ เวียงจันทร์นะคะ อยู่ที่วัดเจ้าแม่ศรีเมือง สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก วันนี้เราก็จะ ไหว้แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ใช้เวลาให้เต็มที่เลย จะใช้เวลาการขอพรที่นี่นะคะ ให้เต็มที่เลยในวันอาสาฬหบูชา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับ ฝั่งไทยนะคะ เพื่อที่จะไปขอพรเบิกบุญถวายบุญกันต่อที่ฝั่ง
คนที่บ่มีบุญพอนี่พุทธเจ้ามันก็โปรดบ่ได้ เขาจึงได้ยินกันเสมอว่า เวลาที่ได้ยินครูบาอาจารย์
แม่ออกรัตดาวัน พานุวงศ์ พ่อออกแม่ออกรัตดาวัน พานุวงศ์ พ่อออกเฮียง สม